วันนี้ตีจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการปลดหนี้นะครับ ตีจะใช้ สาม วิธีนี้นะครับนะครับ วิธีที่หนึ่งนะ คือหยุดการสร้างวงจรหนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การ บางทีเนี่ยเราอยากจะได้โทรศัพท์ อยากจะผ่อนรถนะ หรือว่าอยากจะผ่อนสินค้าอะไรเนี่ย ให้เราหยุดวงจรเลยนะฮะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่สามารถที่ทำให้เราเนี่ยใช้หนี้ได้นะ และยิ่งทุกวันเนี่ยเป็นยุคของโควิดนะครับ เศรษฐกิจถดถอย เราจะต้องพยายามที่จะเซฟค่าใช้จ่ายในช่วงเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนวิธีที่สองเนี่ย ให้หารายได้เสริมนะครับ รายได้เสริมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายได้จากทางอื่นนะ ทุกวันนี้มันมีรายได้เสริมมากมาย อย่างเช่น เราอาจจะไปทำ dropship หรือว่าอาจจะไปขายของออนไลน์ที่มันจะไม่ต้องลงทุนนะ ทุกวันนี้ก็มีให้เห็นเยอะแยะเลยนะ แล้วอย่างส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมอาจจะเป็นเอเจนต์นะ เป็นนายหน้า real estate นะฮะ ก็ซึ่งในการทำนายหน้าเนี่ย เป็นการลงทุนในความรู้ของตัวเองซะส่วนใหญ่นะฮะ เพราะว่าในการทำเอเจนต์เนี่ยก็คือใช้กฎ ยี่สิบ แล้วก็กำไร แปดสิบ นะฮะ ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ทำอาชีพเนี่ยสามารถที่จะปลดหนี้หลักแสนได้ ภายในไม่กี่เดือนนะครับ วิธีที่สามเนี่ยก็คือออกมาให้ คุณค่าคนให้ความรู้คนนะ โดยใช้ทักษะของตัวเองเนี่ยผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็มีความรู้ บางคนอาจจะซ่อมรถเก่ง ซ่อมมือถืออย่างเงี้ยนะ บางคนอาจจะพูดเก่ง หรือบางคนอาจจะสอนภาษาจีน สอนภาษาเนี่ย เราก็ออกมาไลฟ์ ออกมาให้ความรู้เนี่ย แล้วพวกทักษะพวกเนี้ยก็สามารถที่จะทำเป็นคอร์สสัมมนาขายความรู้ก็ได้นะ เราอาจจะไม่ได้เก็บแพงนะ อาจจะให้ความรู้คนเป็นช่วงเริ่มต้นของอาชีพนั้นๆก็ได้นะครับ ส่วนเนี้ยมันก็เป็นรายได้ในการที่จะมาจุนเจือรายได้เสริมของเราเช่นกันนะ สรุปนะฮะ จงเรียนรู้ชีวิตที่ผ่านมา และจงเติบโตกับอนาคตที่เราจะเดินไปข้างหน้า สวัสดีครับ